สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ฝ้ายมีบอนสีสวยๆต้นโตๆมาแบ่งปันนะคะ ในราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญโปรนะคะ ซื้อครบ 500 จัดส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ถ้าซื้อไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ มีค่าจัดส่งเพียง 50 บาทเหมาๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันเสาร์ที่ 8 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ จัดส่งให้รอบวันจันทร์นะคะที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าราคาเริ่มต้นที่ประมาณ99 ก็มีนะคะ 120 ก็มีแต่มีลูกค้าบางท่าน น้องฝ้ายสมมุติพี่ซื้อ 124 ต้นเนี่ยมันก็ 480 ใช่ไหมมันยังไม่ถึง 500 เป็นที่ลำบากใจนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวฝ้ายตัดจบให้นะตั้งแต่ 480 ขึ้นไปเนี่ยก็คือได้หมดเลยนะ ลูกค้าขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรเนาะเราแบบ คือกันเองอยู่แล้วนะคะ ก็คือลดนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เลย ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ ทวนอีกรอบนะลูกค้า 0864096617 นะคะ ลูกค้าดูนะ ล้นกระถาง 5 แล้วนะ ส่วนใหญ่เอาไปอัพกระถาง 8 กระถาง 10 ได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ ที่สายพระเนตรนะคะ ก็คือลงมาเนาะลูกค้ามีแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะตอนนี้นะคะ มีต้นเดียวนะคะ อยู่ที่ 100 บาทนะคะ 100 บาทเนาะกำลังกัดหน้าสีแล้วเขาเป็นบอนที่ก้านแข็ง ใบแข็ง ใบเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เนาะคือเป็นความสวยที่เรียบง่ายนะคะ สวยแบบคือสวยสะกดนะลูกค้าดูแดงเลยนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หนุมานประสานกายแจ้งก่อนนะคะ ตัวนี้ช่วงนี้ฝนตกเนาะใบจะช้ำนิดนึงไงค่ะ มีตำหนิเล็กน้อยนะคะ วันนี้ฝ้ายก็เอามาปล่อยให้อยู่ที่ 100 บาทนะลูกค้าไม่ใช่งานต้นเดียวนะคะ เป็นงานหน่อนะคะ คือมีหน่อขึ้นมาแล้วอะลูกค้าได้ไปเป็นกอเลยแบบนี้นะคะ เนาะก็คือถึงใบน้องจะหายไปแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพราะว่าลูกค้าได้งานที่มีหน่อไปแล้วนะคะ เพียงต้นละ 100 บาทเท่านั้น ป้ายสวยๆทุกต้นเลยนะคะ ป้ายสวยๆทุกต้นหนุมานประสานกายนะคะ แล้วก็ชัยชนเนาะชัยชนแดงๆแบบนี้มีต้นเดียวลูกค้าอีกต้นหนึ่งมันไม่สวย <laughs> คัดมาให้ต้นเดียว 100 บาทค่ะ แดงโหดๆเลยนะลูกค้า แดงโหดๆเหมือนไปโกรธใครมานะ เนาะแดงโหดๆเลย 100 บาทค่ะ แล้วก็มหาชัยค่ะลูกค้าเนาะมหาชัยต้นนี้จะเล็กกว่าต้นนี้นิดนึงนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือต้นใหญ่จะยังไม่มีหน่อ ต้นเล็กมีหน่อแล้วนะคะ ฝ้ายให้ที่ 120 เท่ากันนะคะ 120 บาท มหาชัยนะคะ พื้นจะเป็นสีแบบคือเขาจะเป็นเขียวเข้มกับแดงสดนะลูกค้า ตัดกันดีมากเลยเป็นแม่สีคู่สีกันเลยนะคะ เป็นคู่สีเลยนะ เนี่ยค่ะ มหาชัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มาทางขวาก่อนนะ ลูกค้าก็จะเป็นแม่ฟ้าหลวงค่ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะ บอนที่หน้าสวยๆนะคะ ตอนนี้ราคาก็จับต้องได้แล้ว น้องฝ้ายเอามาเซลให้อยู่ที่ 99 บาทเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือหน้าคือแบบ คือพื้นเขียวเข้มลูกค้าแล้วตัดออกเป็นด่างขาวด่างป้ายชมพูนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ 99 บาทเท่านั้นนะคะ 99 บาทเท่านั้น แต่จะมีต้นนี้พิเศษหน่อยมีหน่อนะคะ ต้นนี้มีหน่อลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นงานกอแบบนี้เลย ฝ้ายขออยู่ที่ 120 บาท 120 บาทนะคะ มา ต่อไปเหนือดวงนะคะ ใครที่อยากแบบกำลังเก็บอยู่นะเหนือดวง คือตัวนี้ลูกค้าจะเป็นงานล้นกระถาง 8 แล้ว เอ้ยขออภัยค่ะ ล้นกระถาง 5 นะคะ ลูกค้าไปอัพกระถาง 8 ได้เลยนะคะ นี่เหนือดวงนะคะ เหนือดวงตัวนี้ไฟให้ 180 นะ ลูกค้า 180 นะ มีอยู่ 3 ต้นนะคะ เนี่ย 180 นะ ไล่โตขึ้นเรื่อยๆเลย ล้นๆเลย 180 นะคะ 180 เนาะนี่ เป็นแบบนี้ลูกค้า เนี่ย สวยนะ ผ่านมาแค่นิดเดียวแบบสวยมากๆเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้สวยมาก ดารานพรัตน์นะคะ คัดมาให้เลยอะ่ะ คือเป็น2ต้นที่แบบป้ายโหดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ดารานพรัตน์นะลูกค้า 120 บาทค่ะ ลูกค้าดู ป้ายทุกใบนะคะ ด่างขาวทุกใบ ป้ายทุกใบเลยนะ นี่ 120 บาทนะคะ คัดแจ่มๆมาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะ ใครสนใจไหมลูกค้าตัวเนี้ย สวยนะ กว่าจะกัดสีขนาดเนี้ย มีอายุนะลูกค้า คือขุนรัตนาวุฒิเป็นบอนที่ตอนเด็กๆอ่ะเขาจะเป็นเขียวอย่างเงี้ยเลยค่ะ เขียวเข้มเลย แล้วเขาจะแก่ต้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเนี่ยกัดสีส้มๆนะ ตัวนี้มีต้นเดียวนะลูกค้าเหลือต้นเดียวนะคะ ก็คือใครสนใจอ่ะซื้อได้เลยนะลูกค้าใครชอบบอนใบยาว ก้านแข็งใบหนาเพราะกว่าฝ้ายจะเลี้ยงมาให้กัดสีได้แบบเนี้ยคือใช้เวลานะคะ เนี่ยลูกค้าได้ไปเลยนะ เนี่ยก้านแข็งมากแล้วก็ใบเรียกได้ว่าหนา หนาเกือบจะทั้งหมดเนี้ยในคลิปที่เอามาวันนี้อันนี้ค่อนข้างจะหนาสุดนะลูกค้า ตัวนี้นะคะอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเอง 100 บาทนะคะล้นๆเลยนะคะ สวย แล้วก็ตัวนี้ค่ะพิชชมพูนะลูกค้าพิชชมพูมีแค่1กระถางเนาะวันนี้ฝ้ายเซลให้อยู่ที่180นะคะ ใครสนใจนะล้นกระถาง5แล้วอัพกระถาง8ได้เลยนะ พื้นใบจะเป็นชมพูสว่างๆนะคะแล้วก็ป้ายกับสีแบบออกน้ำแบบออกโทนเขียวเข้มๆแบบ ออกไปทางแบบมนๆแล้วอ่ะลูกค้าออกน้ำตาลเลยนะคะ นะคะ ลูกค้าจะเป็นเพชรบ้านปทุมเนี่ย ตัวนี้คือใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะลูกค้า เนี่ยโอ้โหลูกค้าตัวนี้ฝ้ายพูดเลยว่าอัพกระถาง10ได้แล้ว อัพกระถาง10ได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเพชรบ้านปทุมนะ จะเป็นความเขียวอ่อนแล้วก็ตัดกับชมพูนะคะเนาะเขาจะไล่โทนเนาะเป็นไม้ที่แบบว่าโอ้โห คือบางทีอย่างมหาชัยอะนะคะเดี๋ยวไปให้ดู มหาชัยนะคะ เผื่อลูกค้าจะชอบโทนสีคนละแบบ มหาชัยจะเป็นสายเข้มไปเลย คือเขียวเข้มแดงเข้มเนาะพอมาอีกโทนนึงอ่ะก็จะเป็นเขียวอ่อนลงมาลูกค้าดูเขียวอ่อนลงมาแล้วก็ตัดชมพูนะ สวยทั้งคู่ค่ะเนาะไฟให้120เท่ากันนะคะ ใครจะเอาไปปลูกคู่ก็ได้เนาะ120เท่ากันน่ะ เนี่ยลูกค้าดูนะอย่างสมมติ ลูกค้าบอกว่าน้องฝ้ายบอกโปร500แต่ว่าพี่มันแบบ480อย่างเงี้ยนะ อย่างสมมติลูกค้าซื้อแบบนี้นะคะ120เพชรบ้านปทุมนะคะ ดารา120อันเนี้ย240แล้วใช่ไหมคะ อยากได้โปรส่งฟรีอะ อันนี้อีก100นะคะ100เนาะแล้วก็เอ้ยอยากได้มหาชัยอีกสักต้นนึงนะคะ อ่ะน้องฝ้ายพี่มีอยู่4ต้นแบบนี้นะคะ120 120 120อีก100รวมกันเป็น460เนาะ เนาะ460โอเคนะคะ มันยังไม่ถึง500น้องฝ้ายไม่เป็นไรนะคะเนาะก็คือฝ้ายคุยง่ายอยู่แล้ว460 480คือเดี๋ยวฝ้ายจะส่งฟรีให้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ เนาะเนี่ยค่ะได้นะลูกค้าเนี่ย คือสวยๆเลยลูกค้าก็จะได้โปรส่งฟรีนะแล้วก็แถมตะกร้าอีก ประมาณ1ใบหรือ2ใบนะคะ เอาไปใช้นะคะ แล้วที่สำคัญไม้ชุดนี้นะคะ อัพกระถาง8กระถาง10ได้แล้วอ่ะคือฝ้ายเห็นขุนรัตนาวุธแล้วคือแบบเนี่ย ลูกค้าดูนะ ถ้าเขาไปอยู่ในกระถางที่แบบเหมาะสมกับเขาหน่อย เดี๋ยวนะฝ้ายขออนุญาตนะวันนี้ช้านิดนึงอะ สมมติอันนี้น่าจะเป็นกระถางอะไรเนี่ยลูกค้าใหญ่ใหญ่มากเลย น่าจะกระถาง10หรือไม่ก็12สมมุติเอาเพชรบ้านปทุมมาใส่ โอ้ ลูกค้าดู นะคะ ยังล้นอยู่อีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันเกินมันล้นมากๆแล้วนะคะ เนาะเนี่ยเอาไปอัพได้เลย ปึ๊บ โอ้โห นะอันนี้อาจจะต้องใช้8นี่ก็ยังได้นะคะ อันนี้อาจจะต้อง8หรือ10เนี่ยคือแบบสวยนะคะ คุ้มนะคะ ลูกค้าซื้อไปเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีหรืออยากแบบอยากเก็บเพิ่มนะคะ คุ้มคุ้มนะคะ อ่ะเอาละมาดูทางนี้กันบ้างนะคะ เมืองลิกอค่ะ เมืองลิกอนี่ก็ใหญ่นะลูกค้า120 บาท คือราคาคือเกินคุ้มนะลูกค้า พร้อมกับโปรจุกๆนะคะ ส่วนลดแน่นๆนะคะ เนี่ยลูกค้า120 บาท เมืองลิกอมีหน่อแล้ว กระซิบเลยว่ามีหน่อแล้ว1หน่อ นะคะ มีหน่อแล้ว1หน่อ นะคะ เมืองลิกอนะคะ อ่ะไปที่ปีศาจแดงบ้าง วันนี้มีมาฝาก3หน้าค่ะ มีมาฝาก3หน้าตัวนี้หน้าแบบออกแดงๆนะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบหน้าแดงๆแบบนี้ นะคะเนาะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบหน้าแดงๆแบบนี้นะคะตัวนี้ปีศาจแดงลูกค้าใครสนใจนะคะไฟให้ไปที่ต้นละ150บาทนะคะ150บาทต้นที่1 150บาทต้นที่2นะคะโอ้ต้นนี้มีไก่ตัวงามย้อมไปด้วยนะคะ150บาทนะ อ่ะกระถางที่3จะเป็นหน้าชมพูแล้วก็ใบใหม่ออกมาเป็นสีเหลืองทองลูกค้า เนี่ยอย่าหาว่าไฟพูดว่าเอ๊ะน้องฝ้ายต้นไม้มันจะออกทองได้เหรอเนี่ยค่ะมันออกจริงๆนะลูกค้า ใบใหม่นะคะ150บาทนะปีศาจแดงบอกไว้ว่าน้องฝ้ายที่มันออกมาใบใหม่เป็นสีทองนะคะ ใบนี้ลูกค้ามันจะเป็นออกแบบ ติดเขียวหน่อยนะคะติดเขียวหน่อยใครสนใจต้นนี้ฝ้ายให้130นะคะ ปลายเขาจะออกชมพูด่างขาวนะคะ นี่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะมี153ต้นแล้วก็131ต้นนะคะสวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูงานมณีล้อมเพชรกันบ้างค่ะลูกค้า งานมณีล้อมเพชรโอ้โห คือล้นกระถางอะลูกค้าล้นหมดเลยอะ เนาะ ถ้าต้นไหนไม่ใหญ่ไฟจะแจ้งนะคะถ้าต้นไหนไม่ล้นไฟก็จะแจ้งนะลูกค้าตอนนี้ค่ะมณีล้อมเพชรนะเดี๋ยวไฟเอาให้ดู คือมณีล้อมเพชรเนาะจะคล้ายกับณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์วันนี้ไม่มีนะคะแต่ข้อแตกต่างนะเมืองนนท์จะก้าน จะไม่แข็งเท่ามณีล้อมเพชรพูดง่ายๆว่ามณีล้อมเพชรจะก้านแข็งใบแข็งกว่านะคะนี่ค่ะทั้งสองแบบเลยนะคะแต่วันนี้มีมาให้2แบบคือหน้าปกติแล้วหน้าแผงนะคะหน้าปกติหน้าดั้งเดิมเลยคือจะเป็นหน้าชมพูแบบนี้ค่ะ หน้าชมพูแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าปกติ120บาทค่ะหน้าออกชมพูนะคะชมพูแบบ สว่างสว่างเนาะ โห แล้วก็ เนี่ยค่ะ ชมพูสว่างสว่างอุ้ยลูกค้าติดใจนะใครสนใจนี่โอ้โหนี่ ปีศาจแดงอยากไปทำฟอร์มกอนะคะกระซิบเลยว่าสี่ต้นนี้ก็ได้ส่งฟรีแล้วอะลูกค้า เนาะสี่ต้นนี้ก็เลย500ต้นๆเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าแผงหน้าแผงจะออกติดขาวฝ้ายมีให้เลือก2แบบนะคะคือด่างเยอะนะคะแต่ราคาเท่ากันนะคือข้อดีข้อเสียคือถ้าด่างเยอะจะต้นจะโตช้ากว่าด่างแบบไม่เยอะเท่านะคะตัวนี้คือแทบจะแบบเนี่ยค่ะ อันนี้120บาท นะคะอันนี้ก็120บาทเหมือนกันลูกค้าเลือกเอาบอกว่าน้องฝ้ายเอาแบบด่างเยอะหรือด่างน้อยถ้าด่างน้อยก็จะแบบข้อดีก็คือจะโตเร็วนะคะนี่ค่ะ แต่ก็ด่างแล้วลูกค้าไม่น่าเกลียดเลย นี่โอ้โหใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูเลยเนี่ย ไม้นะคัดมาให้แล้วนะลูกค้าส่วนใหญ่นะ คัดมาให้แล้วค่ะ ซับรุ่งโรจน์นะคะ ซับรุ่งโรจน์งานมีหน่อแล้วนะคะ วันนี้หน่อมาแล้วค่ะ ลูกค้าหน่อมาแล้ว อันนี้นะคะ หน่อก็มาแล้วนะ ตัวนี้ซับรุ่งโรจน์ไฟให้130นะคะ130เท่ากันเลย130เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นเกสรภูมิลินนะคะ เกสรภูมิลินนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะ มี2ไซส์ให้เลือก โหจริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฝ้ายเอามาเซลเนาะลูกค้าฝ้ายเอามาเซลให้อะแต่ว่าคือไซส์นี่แบบ คือมันอันนั้นแล้วอะลูกค้าอะฝ้ายให้99นะคะ มี99นะกับ120บาท ถ้า120บาทจะต้นใหญ่กว่านิดนึงนะคะ นิดนึงเนาะ120บาทกับ99ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ สวยมาก สวยจริงนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมีใครสนใจไหมลูกค้ามีต้นเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่านานๆก็คือจะ ได้คัดมานะลูกค้าตัวเนี้ยม้าเฉียวนะคะ แล้วลูกค้าจะได้เป็นงานหน่ออ่ะ คืองานกอไปเลยอ่ะ ตัวเนี้ยเขายังไม่กัดสีต้องเลี้ยงนานๆเลยอ่ะลูกค้า นี่ก็คือจัดว่านานแล้วนะคะ ออกมา2หน่อแล้วอ่ะเนาะใครจะเอาไปนะตัวเนี้ยเป็นไม้ที่ขายดีมากๆเลยนะ ตอนที่แบบลูกค้าได้เห็นหน้า คือถ้าหน้ากัดนะลูกค้าแบบแย่งกันเลยนะ ใครสนใจเอาไปที่120บาท ม้าเฉียวงานกอนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือบวรรัตนโกสินทร์ เนาะใครชอบไม้ออกแบบคือสะโพกไผ่ๆแล้วก็ใบชี้ๆปลายใบชี้ๆนะคะ ก็คือลูกค้าได้ไปงาน2ต้นคู่เนาะ120บาทค่ะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ตัวนี้มีสำรองนะลูกค้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่99บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันงานขายดีนะคะ ตัวนี้งานกอนะลูกค้าจะได้งานกอนะ เนี่ยลูกค้าดูไม่ต่ำกว่า2ต้นแน่นอนนะคะ ตัวนี้130องค์หญิงทอฝันเขาจะเป็นใบเลื่อมๆพื้นใบแดงๆแล้วป้ายเงินๆนะลูกค้าดู ตัวนี้ป้ายเยอะหน่อยแต่จะหน่อเดียวนะ130บาทนะ130บาทนะคะ ตัวนี้กิจปราบศัตรูพ่ายกิจปราบศัตรูพ่ายนะไฟให้ไปที่100บาท ลูกค้า100บาทนะ อ่ะตัวนี้ค่ะนพเก้านะคะนพเก้างาน2ต้นคู่เลยนะ คือใหญ่มากๆอัพกระถาง10ได้เลยตัวเนี้ยไฟให้130เท่ากันนะ เนี่ยค่ะลูกค้า130เท่ากันแต่ต้นใหญ่มาก มาที่เจ้าปอแก้วนะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเขียว แต่ต้นใหญ่มาก120บาทค่ะ แข็งแรงนะคะ ใหญ่จริงๆใครอยากได้ใหญ่ต้องจัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สีเลือกงามนะคะ สีเลือกงามงานแก่ต้นแล้ว120นะ งานแก่ต้นเหลือต้นเดียวนะคะ120บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คือปราสาทเพชรนะคะ ปราสาทเพชรป้าย ตัวนี้นะคะจะเป็นโหก้านแข็งใบหนามาก ตัวนี้120ค่ะปราสาทเพชรนะคะ แล้วก็ตัดมาที่บับเบิลบีลูกค้าบับเบิลบีต้นโตๆเลยนะ100ไฟเซลให้110บาทนะ110บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะมหาราณีมหาราณีนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่ๆเลยนะ จะมีความด่างขาวเนาะคือพื้นจะเป็นสีเขียวแล้วจะกัดเม็ดนะ แต่เขาจะกัดเต็มใบนะลูกค้าแล้วก็จะให้ความด่างขาว ตัวนี้150บาท อุ้ยต้นนี้ลูกค้าใครสนใจเอาไปเลยนะ กว่าจะเลี้ยงได้กัดสีขนาดนี้ต้องรอแก่ต้นสุดๆนะคะ เรือนหลวงลูกค้ามีหน่อหนึ่งหน่อเล็กๆนะคะ แต่กว่าจะได้ไซส์เนี้ยลูกค้ากว่าจะได้กัดแบบนี้คือต้องเลี้ยงแบบเนาะ ตัวนี้แก่ต้นแล้วอ่ะ120บาทเนาะใครสนใจเรือนหลวงนะคะ ใครชอบบอนเก่านะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมนบางแสนลูกค้ามนบางแสน อันนี้จะเป็นหนึ่งต้นในกระถาง แต่ว่าคือไซส์เขาเกินกระถางไปมากแล้ว ตัวนี้150บาทนะคะ แก่ต้นนะ จริงๆแล้วเขาจะป้ายเขียวลูกค้าแต่คือแก่จัด จัดนะคะ ตัวนี้นะคะไผ่ปิ่นมงคลดีนะคะ งาน2ต้น1หน่อในกระถางเดียว120บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยงานกอนะลูกค้าอสงไขยงานกอนะคะ ก็จะอยู่ที่150บาทนะคะ อสงไขยงานกอ150บาทเนาะ แล้วก็ลิ้นมังกรไฟนะคะ ลิ้นมังกรไฟป้ายนะ คือ2ต้นอ่ะ1แม่2หน่อ1แม่2หน่อ120บาท แล้วก็เทพบุตรเนี่ยลูกค้ามีใครสนใจไหมอ่ะ คือมันใกล้จะหมดแล้วคือเหลือต้นเดียวต้นโตๆอ่ะ แล้วเหมือนจะแก่ๆอ่ะ คือไม่เชิงว่าแก่นะลูกค้าแต่เลยวัยรุ่นแล้วอ่ะกำลังเป็นแบบ30 40ต้นๆ 30 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะตัวนี้120บาทนะ ใบตะมุตะมิมากๆเลย ตัวนี้ลูกค้า จะอยู่คือเท้ารำไพนะ เท้ารำไพป้าย จะใบมีตำหนิเล็กน้อย แต่เขาเป็นไม้แบบไม้ไซส์แม่ลูกค้านะคะ120บาทเนาะ แล้วก็อันนี้คือนางสวาหะ มีใครสนใจไหมคะ ต้นใหญ่ๆ คือมี2ต้นเนาะ2ต้นในกระถาง ไฟเซลให้เลยที่100บาท100ถ้วน เดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายไปกับเทวาอภิรักษ์ เป็นบอนที่แบบ เหมือนภาพวาดที่ตัดขอบได้แบบชัดเจนลูกค้า ลูกค้าลองสังเกตนะ เทวาอภิรักษ์อะ เนาะก็คือใบเขาจะมีความแบบหยิกหยักนิดนึง แต่ไม่ถึงกับหยักเกินไปนะคะ แล้วใบจะเป็นสีเขียว แล้วจะ ป้ายสีเหลืองสด สดเขียวอ่อนสว่างนะคะ เหลืองเขียวสดสว่างแล้วก็จะมีสะดือดำๆนะคะ แล้วก็จะตัดขอบ ลูกค้าสังเกตไหมทุกใบเลย ทุกใบเขาจะขึ้นขอบเป็นสีน้ำตาลเนาะลูกค้า ใครสนใจตัวนี้ 120 บาทนะคะ เทวาอภิรักษ์จะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าล้นกระถาง 5 อยู่นะคะกำลังแบบพอเหมาะพอเจาะนะคะ ลูกค้าเนาะใส่อัพกระถาง 6 ได้นะคะ ตัวนี้ 120 บาท เนาะเดี๋ยวฝ้ายปิดคลิปไปกับบอนสวยๆแล้วกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นได้เลย แล้วก็ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ รอบจัดส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ฝ้ายด้วยวันนี้ฝ้ายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ใครดูจบขอเลข 19 คนละหนึ่ง คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ